ตอนนี้นะครับได้ทำการสมัครเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
มีชื่อเสียวเสียว
เสียวไหม
เสียวมากเลย
จัดไป รายงานสดจากวังน้อยวัดมณฑลประสิทธิ์นะครับนี่ก็ รุ่นมีที่93แหวนนะครับกำลังจะเริ่มทำการแข่งขันแล้วตอนนี้
พร้อมแล้วตีเครื่องครับ
คู่นี้นะครับจะเป็นคู่เปิดสนามนะครับ
คู่แรก
ระหว่างนะครับ
ของสนาม
ฝั่งแดงนะครับผม
ครับรุ่น
เป็นระดับสั่งการบายช่างต่อนะครับ ส่วนฝั่งน้ำเงินนะครับ จะเป็นสอนอทรัพย์มากมีบายอาหลานการค้าขับโดยน้องแก้วสิทธิ์เจ้าแม่ทับทิมทองนะครับ
อาหลานการค้าสองนะครับอยู่ที่น้ำเงินครับ เจอกันระหว่างน้องแก้วกับช่างต่อนะครับ พร้อมแล้วชกครับ เล่นไปครับเล่นไปเล่นไป ครับโดยน้องแก้วครับน้องแก้วช่างต่อน้องแก้วช่างต่อน้องแก้วช่างต่อเข้า ผู้ standby นะครับสุภาพหาที่3นะครับอยู่ที่แดงครับ เจอกับสำเภาทองนะครับบายระดับสั่งการ3นะครับอยู่ที่น้ำเงินครับ
เป็นไงแก้วเที่ยวแรก หวานเจี๊ยบ
สาวแหวนครับมีทั้งหมด18คู่นะครับ
อันนี้ยังไม่ได้วิ่ง
ระดับสั่งการ4นะครับอยู่ที่แดงครับเจอกับสอตาพัดโจบายเตียตู่เจฟ้า1นะครับอยู่ที่น้ำเงินครับ standby รอได้เลยนะครับ
อ๋อเดินไปข้างหน้า
ไปดูกันทุกงาน เขียนไว้ที่กระโปรงนะตรงไหนเท่าไหร่
ท่านกำนันอดิศักดิ์ทับทิมทอง กำนันบางปะหันตำบลขยาย นะครับมอบถ้วยรางวัล นะครับ
อีกนิดนึงครับตามอีกนิดนึง เลยครับ
แสดงความดีใจด้วยนะครับสำหรับน้องแก้วครับ ที่หนึ่งนะครับกับที่สามไปครับเพราะที่หนึ่งครับ
นะครับ เดี๋ยวเราถ่ายรูปรวมหนึ่งรูปนะครับ ทุกทีมนะครับ
9 2แหวนครับอันนี้
ทุกคนอยู่ในความสงบอยู่เพิ่งขยับมาเผื่อไม่ดี
เดี๋ยวว้าวเฮ้ยเครื่องเป็นไรอ่ะ เป็นแชมป์เหรอ พี่เข้ามาพี่มาเข้ามานี่เลยพี่ ยืนเลยพี่ยืนเลยยืนเลยมายืนด้วยกัน ถ่ายกับพี่เขาหน่อย